สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกระเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัด วัดห้วยมงคลหัวหินค่ะ
จริงเหรอ
ชะอำ
นี่คือป้ายหัวหิน อ่า ดูสิคะว่ามีอะไรขายบ้าง มีลูกชิ้น ข้าวเกรียบปากหม้อ น้ำมะพร้าวปั่น ไอติมกะทิสดนะคะพี่ตอง แล้วก็มีขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ไม่รู้เด็กกินหรือเปล่า นี่เป็นโครงการสมุนไพร เป็นพวกยาหม่อง ยาดม แล้วก็ อ่า สเปรย์กันยุง ช้อปปิ้งกันหน่อยไหม อุ้ย
ตายอยู่แล้ว
ใช่ ร้อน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  แม่ก็ร้อนลูก
นี่
ทำบุญให้อาหาร
บูชาวัตถุมงคลครับถ้าของขวัญองค์ละยี่สิบบาทอยู่ด้านนี้นะครับนี่อยากแนะนำมีโอกาสเก็บ
กวาง
ของขวัญครับองค์ละยี่สิบบาท นี่ใหม่ สามปีหลังท้าวเวสองค์ห้าสิบบาทสำหรับพิมพ์นี้ต่ำสุดถ้าเก้าสิบบาทท่านได้ของดีสามรุ่นเลย นะครับ อันนี้ได้สองพิมพ์สามรุ่น นะก็เชิญได้ส่วนวัตถุมงคลนี่รุ่นแรก นี่ตาสัญลักษณ์สกเรียบร้อย แล้วปลุกเสกบทวัดพระแก้วผมมาสร้างให้ครับตาสัญลักษณ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับต่ำสุดของรุ่นละอิทธิ
ทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพพื้นกระเบื้อง
สมเด็จแม่ครับวัดอื่นสร้างไม่ได้นะครับ และโดยเฉพาะหมดแล้วพระรุ่นอื่นหมดแล้วปลุกเสกใหม่ได้สร้างใหม่ได้สร้างนี้ไม่ได้
อ่าอ่าเขียนเลยค่ะเขียนเลยคนละหนึ่งแผ่นค่ะ
เขามีแผนว่าจะทำตรงนี้
เพราะอายุพิมพ์มันหมด
เขียนเลยค่ะ
ก็ดูนะครับ นั่นสิบบาทมีรุ่นเดียวยี่สิบบาทมีสามรุ่น
เขียนว่าอะไรเอ่ย
นะครับ ปูกระเบื้องเขียนชื่อเลยครับปูกระเบื้องเขียนชื่อ
โอ
นะครับ
้
ปูกระเบื้องครับ ปูลานหลวงปู่ทวด ก็เชิญได้ ก็ขอแนะนำนะครับปีหกห้าองค์ละยี่สิบให้เก็บไว้ก่อน
โอเค วางเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มปูแล้วนะคะ
นะ
ปูตรงตรงลานตรงกลางนี้เลย
ถือว่าของขวัญส่วนรุ่นอื่นดูเอาห้อยคอเหรียญละสี่สิบบาท
นี่นะคะ สาธุ สาธ
ต่ำสุดนะ
ุ
สิบบาทยี่สิบนี่มีสามรุ่น นี่หนึ่งรุ่นปีห้าห้า โนนปีห้าศูนย์ยี่สิบบาทหลังท้าวเวสปีหกห้ายี่สิบบาทมีสามรุ่นก็ดูนะครับ ถ้าสิบบาทมีรุ่นเดียวจำง่ายพิมพ์เล็กอยู่หัวโต๊ะ
โอเครอดเลยหนึ่ง
นี่พระนามาภิไธยสกตาสัญลักษณ์รุ่นแรกวัดเดียวของเมืองไทยครับ
สอง
พระนามาภิไธยอยู่ด้านนี้
สาม
ที่ ก็เชิญได้อันนี้พระวางหน้ารถครับนี่เป็นว่านเก่า
ครบหรือยัง
ไม่รู้ว่ามันต้อง
สี่แปด
เลอะ
โน่นตาแต่นี่หกห้าครับเชิญได้
กี่รอบพี่ปิง อ่ะ
ที่ว่างหน้าหลวงปู่ทวดหลังท้าวเวสสุวรรณครับยี่สิบบาทเดี๋ยวพระคนละรุ่นนะครับ
พี่ตองทำอะไรพี่ตอง โอเค
หลังไม่เหมือนกันครับราคาอาจจะเท่ากันพิมพ์เดียวกัน ให้ท่านเข้าใจนะครับนี่เก่าครับ
โอ้ยเฉียด
ห้าศูนย์แบบโบราณหลังเป็นยันครับอักขระขอมก็เรียกตัวหนังสืออันนี้รุ่นใหม่หลังท้าวเวสครับยี่สิบบาท นอกนั้นเหรียญ นี่พระนามาภิไธยสก ถ้ามีโอกาสมีกำลังเก็บรุ่นแรกไว้ก่อน
เย้
นี่ปีสี่สี่สุดยอดเพราะพระอย่างนี้อนาคตมันมีทำเนียบ
เอาเลย หนึ่งสอง
เวลาจะส่งประกวดอะไร
โอ้ย
นี่ตาสัญลักษณ์สกปีสี่หกนั่นเนื้อว่านไม่มีตาสัญลักษณ์ปีสี่แปดก็ดูโน้นครับของฝากบ้านสมุนไพรได้มี
คาถาบูชาหลวงปู่ทวดค่ะขึ้นมาแล้วนะคะด้านบน
หลังจากซื้อมาของใต้ศาลาโน้นแล้วยังไม่พบกันน้ำตาลอะไรที่ร้านสมุนไพรก็มีตามกำลังนะครับบาทสองบาทสิบยี่สิบไม่เป็นไร
องค์ใหญ่มากค่ะ ร้อนมากเลยทีเดียว
มาร่วมบุญได้เขียนชื่อแจกอะไรครับ ให้เป็นสภาพ เขียนบนแผ่นกระเบื้องอะไรครับด้านไหนก็ได้เขียนไปครับเขียนบนแผ่นหลวงปู่ทวดรุ่นเดียวของวัดปีห้าสามทำไมรุ่นเดียวของวัดเพราะด้านหน้าหมายถึงว่ากระเบื้องนี่ท่านจะมาร่วมปูกี่บาทไม่เป็นไรแต่ถ้าหนึ่งร้อยจะได้หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ทุกร้านชื่อลูกไปเขียนบนแผ่นกระเบื้องปูลานนี้ช่างเขาลอกไว้ครับเดี๋ยวจะเริ่มปูเดือนนี้ ที่ไม่ได้ปูลอกไว้แล้วเพราะไม่พันสองใช้งบสองล้านกว่าเนี่ยลานใหญ่เนี่ยดอกไม้จะอยู่กลางลานสวยงาม สองล้านกว่าครับแต่ทุกคนมาร่วมบาทสองบาทไม่เป็นไรนะครับมาเลยไอ้อย่างละชุด เนื้อจะแข็งครับไม่มีข้าว นะครับ
กินอะไรกันน่ะ
อืม อะไร
ร้อนไหมพี่ปิง
อ่านั่นเขาเขียนไปแล้ว
อันนี้ พี่ตองจะมาทำอะไรเอ่ย
ให้อาหารปลา
มันมี อ่ะ เดี๋ยวพี่ปิงจะไปทำอะไรคะ
เดี๋ยวปิงเดี๋ยวพี่ปิงจะไปซื้ออาหารปลา ให้มันป้อนปลากัน
ซื้ออาหารให้น้องปลาเหรอคะ
ใช่ แต่ไม่รู้นะกี่บาท
อ่ะ เอาเลยลูก ค่ะ เอาเป็นแพ็คเลยค่ะ หกสิบบาท จ่ายตังค์เลยค่ะ เดี๋ยวมาแบ่งกัน ห้ามให้นกพิราบ
Okay.
นกมันไม่กลัวตกน้ำเหรอ
มันบินได้
นกอืม
โยนไปเลยแม่คิดว่าโยนไปทั้งก้อนเลยระวังตกน้ำนะ
กินไม่ได้ค่ะ
โยนไปก้อนใหญ่ๆหนูไม่ต้องบีลูกโยนไปเลย
โยนโยนเป็นก้อนเลยลูก
เออนั่นน่ะ
อ่ะปล่อยปลาอีกเอ้ยยายก็สู้ชี
โยนเป็นก้อนไปเลย
อะไรนะตอง
เนี่ยเนี่ยดูดูนะดูนะ
มันจะหมดไปอ่ะ
อ่าดูดู
หนึ่งสอง โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ทุกคน
อันนั้นปลาโลมาหรือเปล่า
ตัวใหญ่มาก
เบาๆนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจะโยนบอกพ่อก่อนพ่อจะดูด้วย เหวี่ยงไปตกมาทำไง
อ่ะ
บีเอาทั้งก้อนเลยลูกปลา
โยนทั้งก้อนเลยลูกเอ
ปิงดูตัวปลาดิปลาตัวขนาดนี้ถ้าหนูบีให้มาแค่เนี้ย
อ
มันไม่สนใจหนูหรอกมันเอาทั้ง
ยายซื้อปลามาปล่อยเนี่ยตรงนี้มันจะปล่อยได้ยังไงเนี่ย
ก็มีทางสไลด์
โยนเลยพี่ตองเอา
เอาใกล้ๆ
เอาใกล้ใกล้ใกล้ๆ เออ มาไหมมาไหม
อ้าวมัน
ครับหักครึ่งเอง ปิงหักครึ่ง
มันจะหักไม่ได้
นะ
โยนไปทางนี้นะ
ได้
แย่งกันแล้วแย่งกันแล
หักหักหัก้แบบนี้
ว
หักจากข้างบนลงมา
นี่ค่ะอาหารใคร
ปลา
เอาโยนเลยตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากทุกคนดูสิ
อ่ะพี่ปิงโยน เออ มาโยนโยน
เอาบ้างเออโอเค
ถึงว่าสีก้อนต้องใหญ่เพราะว่านุ้งตัวใหญ่มาก
ปลาโดยเฉพาะเหรอ ตัวใหญ่
อ่ะอธิษฐานเนี่ยปลาอะไร
ก็คือปลาเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ปลาดุก
ลูกปลาดุก
จับได้ไหมจับได้ไหมอ่ะ
ห้าตัว
โอเคอธิษฐานเลยอธิษฐานเลย
อ่าดังๆดิ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ
อ่ะ สาธ
สาธุ
ุ
อ๋อมันกระดานลื่น
อ่ะเป็น เป็นกระดานลื่น
ค่ะปลาสไลเดอร์นะ
โอ้โหไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอังตัง
สไลเดอร์
น้ำตาล
เอาคนห้าสิบจ้า
เอาเอาน้ำ
แถมแก้วไหม
แข็งแก้ว
เอาน้ำแข็งหนึ่งแก้ว
หลอดสิ
น้องเอา บ้าไง
ม้าม่วง
ไม่หวานเลย
เขาจะกินหมด เขาบอกว่าปัดโทษ เมื่อกี้
ลองชิมดูลูกหวานอร่อยนะ เหมือนแดงโซดาเลย
พ่อพ่อสีเหลืองไหมพ่อตัว
น้ำเก๊กฮวย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ได้อะไรมาบ้างวันนี้
ย ได้บุญ
จริงเหรอ
แล้วก็ได้ แล้วก็ได้พระ
แล้วไหนอะพระเดี๋ยวมาโชว์หน่อยนะ
ได้ เดี๋ยว รูปพระจะอยู่ท้ายคลิปนะคะทุกคน
นี่อันนี้ของใคร
ของต้องเอาของต้องมาสิ
อันไหนมีของใครบ้างโชว์หน่อย ไหน
ของตองน่ารัก
อุ้ยสวยองค์เล็กนิดเดียวเอง
ตะมุตะมิ
อ่ะ ไหนดูของพี่ปิงจิ
ของหนึ่งอันใหญ่
อ๋อเป็นคนละสีของพี่ตองสีทองเนาะแล้วของ
ของปิงได้กำไรได้องค์ใหญ่
ของพี่ปิงสีเนื้อ
แล้วก็เคยอีน้องนี่